สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบวันนี้ผมจะมาอัปเดตโพสต์ที่เกี่ยวข้องกับน้องนะครับจากการโพสต์ของแม่เพ็ญแม่เพ็ญมีโพสต์เมื่อช่วงเวลาตี 3ในคลิปแม่เพ็ญบอกพายุเข้าดูแล้วลมแรงจริงๆนะครับฝ้าเปิดตกหล่นลงมาเสียหายด้วยนะครับแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีก็ขอส่งกำลังใจให้กับแม่เพ็ญแม่น้องลีโอน้องลีโอและทุกท่านที่โดนมรสุมพัดผ่านในครั้งนี้นะครับ และโพสต์ล่าสุดในวันนี้แม่เพ็ญแชร์โพสต์ของน้องลีโอมีข้อความว่าไม่อยากให้คิดมากแต่อยากให้คิดถึงนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับคิดถึงน้องกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากแม่เพ็ญแม่น้องลีโอและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ Kangpikbin ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ